ประเทศมึงอะเป็นกุปปี้สัตว์
ว่าประเทศไทยเป็นประเทศก๊อปปี้
อีสานเลว
ช่างไม่อายตัวเอง
อีสานโจรอีโจรนะครับ
แล้วสุดท้าย
จากวันนี้ต่อไปผมหยุดทำแบบนี้อีกแล้ว
มาขอโทษ
ผมหยุดดูถูกประเทศไทยอีกแล้ว
ช่างกล้าเนาะ
คนไทยไม่ยอมตามล่าตัวหนุ่มเขมรคนนี้นะคะ พี่น้องค่ะ หลังจากที่เหยียดเงินนะคะ พี่น้องค่ะ เอาเท้านี่เหยียบเงินบาทไทยนะคะ พี่น้องค่ะ และกะด่าสารพัดนะคะ ดูหมิ่นเบื้องสูงของคนไทยว่าคนไทยสารพัดนะคะ ล่าสุดพี่น้องค่ะ ออกมาขอโทษขอโพยนะคะ แต่ว่าดูจากสีหน้าท่าทางแล้วไร้จิตสำนึกผิดอย่างจริงๆ พี่น้องคะ เพราะว่าหน้านี่ยิ้มบานยิ่งกว่าอะไรก็ว่าไปได้นะคะ พี่น้องคะ เป็นอีหยังนะคะ ชาวกัมพูชาเนี่ยนะคะ ล่าสุดก็คือ 4-5 วันก่อนเนาะ ก็มีสาวกัมพูชาตั้งสามคนพี่น้องคะ แต่งตัวมอซอมาขอทานนะคะ ย่านสุขุมวิท หลังจากที่ได้เงินแล้วนะคะ พี่น้องคะ เปลี่ยนชุดทันทีภายในพริบตา แต่งสวยไปเที่ยวห้างหรูหรา โอ้ย พี่น้องค่ะ ต่อมานะคะ วันสองวันที่ผ่านมานี้ก็มีชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรนี่พี่น้องค่ะ ออกมาด่าเงินเนี่ย ที่เป็นแบงก์ 20 นะคะ พี่น้องคะ และก็มีรูปบุคคลสำคัญนะคะ ในเงินเนาะ พี่น้องอาจจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ แพรวาบ่อยากจะเอ่ยถึงนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันบ่เหมาะสมเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นบุคคลที่สำคัญที่คนไทยให้ความเคารพนะคะ พี่น้องนับถือเนาะ ในแบงก์เงินเนี่ย แต่ละใบแต่ละเหรียญนะคะ ทุกคนคะ คือมีหมดเลย เนี่ยนะคะ เนี่ย เหรียญแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พี่น้องคะ มีหมดตั้งแต่เหรียญ 25 สตางค์ ยันกระทั่งแบงก์พันนะ เนี่ย เป็นอะไรมาขอโทษ แต่บอกเลยค่ะ คนไทยไม่ยอมพี่น้องค่ะ เพราะว่าดูจากการกระทำแล้วพี่น้องค่ะ ไม่สำนึก ออกมาขอโทษ แต่ขอโทษนะ งานนี้คนไทยไม่ยอม เล่นผิดที่ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปตามจำนวนนะคะ พี่น้องค่ะ มีสามทางให้เลือกนะคะ พี่น้องคะ เป็นบุคคลที่คิดว่าอยากจะเป็นคนแบบไหน ผิดอย่างร้ายแรงพี่น้องคะ เหตุการณ์ที่เพิ่นออกมาด่าออกมาเว้านะ ทุกคนจริงๆ คุณอยู่ที่ไทยแท้ๆ ทำไมคุณถึงได้เหยียดเงินบาทไทยขนาดนี้นะ แล้วบอกว่าไทยนี่ก๊อปปี้ต่างๆ นานา เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันพี่น้องคะ ว่าจะเป็นแนวใด ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยนะคะ พี่ๆ FC คนไทย พี่ๆ FC คนลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ไป
เห็นไหม มึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ย นี่อีลูกนี่ มึงเข้าใจไหม อีชิบหาย อีควาย อีก๊อปปี้ มึงชอบก๊อปปี้ประเทศเขา อีเหี้ย โคย มันชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ย ใครตอบถูกคอมเมนต์หน่อย ไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไร บอกผมไม่รู้ได้ไหม ไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไร ไอ้ก๊อปปี้นี่ นี่ไง ไอ้ควายอะ หน้าตาเหมือนควายชิบหายเลย ดูเลยนะ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม หน้าตามันเหมือนควายไอ้เหี้ย มึงรู้ไหม ประเทศกูอะเป็นประเทศตัวจริง ประเทศมึงอะเป็นก๊อปปี้
ว่าประเทศไทยเป็นประเทศก๊อปปี้
ไอ้สัตว์ อีสารเลว
ช่างไม่อายตัวเองจริงๆ เลย
อีสานโจร อีโจรสมุทร อีหน้าตาเหมือนควาย เห็นไหม มึงเหมือนควายชิบหายเลย มึงเห็นไหมนี่นะ ให้อภัยผมด้วย ผมขอโทษนะครับ
แล้วสุดท้าย
จากวันนี้ต่อไป ผมหยุดทำแบบนี้อีกแล้ว ผมหยุดดูถูกประเทศไทยอีกแล้ว
ช่างกล้าเนาะ
ขอโทษด้วยนะครับ
กล้าออกมาขอโทษนะ
ผมขอขอโทษประชาชนประเทศไทยด้วย อย่ารังแกผมเลย ผมไม่รู้เรื่อง ผมทำไปแล้วอ่ะ ผมต้องขอโทษด้วย ขออภัยผมด้วยนะครับผมขอโทษ
ช่างกล้านะ
ขอโทษพี่ๆ กับน้องๆ ด่าผมเลยครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอก ผมผิดจริงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เห็นอันนี้ไหม
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
มึงดูไอ้เหี้ยเนี่ย เห็นไหม มึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ย นี่ไอ้ลูกนี่ มึงเข้าใจไหม ไอ้ชิบหาย ไอ้ควาย ไอ้ก๊อปปี้ มึงชอบก๊อปปี้ประเทศเขา ไอ้เหี้ย โคย มันชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่น้องคะ ท่าทางหน้าตาเนาะ ตอนที่ออกมาขอโทษนะ มัน โอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ ลืมคาวพี่น้องค่ะ ติดไมค์ก่อนนะคะ พี่น้องคะ หน้าตานะคะ หน้าตาท่าทางที่ออกมาขอโทษนะ ดูจากสีหน้า ดูจากแววตาแล้ว คือไม่ได้สำนึกจริงๆ อะ เอาจริงๆ เลยนะ มัน <laughs> โอ๊ย ดูแล้วอารมณ์หงุดหงิด <laughs> คือไม่ได้สำนึกจริงๆ นะ ถ้าสำนึกนี่น่าจะไม่ยิ้มกว้างขนาดนี้หรอก ยิ้มแบบ โอ้โห เหมือนกับว่าเห็นคนไทยเนี่ย โง่หรือเปล่า พูดซะขนาดนั้น เอาเท้าเหยียบทั้งสองข้างนะ อันนี้คือแพรวาไม่ได้อยากพูดให้คนไทยรู้สึกไม่ดีนะทุกคน เพราะว่าแพรวาเองก็รู้สึกไม่ดีเนาะ ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งที่มาทำงานแล้วก็อาศัยประเทศไทยเนี่ยทำมาหากินเป็นเวลาเนิ่นนานมากทุกคน แล้วชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้น แล้วเราก็ เหมือนเรามีหลายๆ อย่าง เพราะเรามาทำงานในไทยก็เพราะว่าเงินบาทนี่แหละ ที่เขาเอาเท้าเขี่ยเอาเท้าเหยียบนี่แหละ นั่นแหละมันเลยเกิดอาการแบบหงุดหงิดแล้วก็โมโหจริงๆนะแพรวาไม่อยากจะ พูดคลิปนี้นะ คือ ตอนนั้นนะคืออยากจะ คือเห็นแล้วมันสะเทือนใจมากนะทุกคน แล้วแพรวาก็เชื่อนะ ในความคิดของพี่ๆ FC นะ ไม่อยากจะให้อภัยเลย เพราะว่าเหตุการณ์นี้ชาวกัมพูชารู้สึกว่าจะมีบ่อยมาก ไม่ใช่แค่เพิ่งมีนะทุกคนค่ะ คือมีบ่อยมาก และจะมีมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านั้นเนาะว่าเขานี่ก๊อปปี้สารพัดสารเพเคลมโน่นนี่นั่น โอ้ย ทุกคนค่ะ ตัวเองไปต่างประเทศแท้ๆถือธงชาติไทยไป แต่งตัวแล้วก็แต่งไทยไป หาว่าคนอื่นเขามาก๊อปปี้ได้ยังไง ขนาดเพลงเขาแท้ๆยังเอาไปร้องก๊อปปี้มั่วซั่วไปหมด โอ้ยเพลงลาวเนี่ย สาละวันเนี่ย นะทุกคนมันเป็นคำขวัญของคนลาวเลย มันยังเอาไปก๊อปปี้ <laughs> คิดดูแล้วนี่นะแพรวาได้เห็นเนาะอย่างที่พี่ๆ FC ได้เห็นไปอะ ขอโทษอะ ไม่สำเนียดเลยนะ อย่าใช้คำว่าสำนึกทุกคนค่ะ ขอโทษค่ะต้องใช้คำว่าสำเนียดไม่สำเนียดเลย ดูจากคำพูดนะ เอาจริงๆเขาอาจจะขอโทษเอาออกจากใจนั่นแหละพูดติดๆขัดๆทุกคนอารมณ์สุนสินนะแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัย คือ พี่น้องคะเนาะเบิ่งจากการกระทำแล้วกะหยามกันเกินไปนะคะหยามกะหยามโพดนะคะ อยากฮู้พิกัดมากๆนะทุกคนค่ะ อยากฮู้พิกัดมากๆเลย และคนไทยจะต้องตามโตให้ได้ให้เจอนะ แพรวาเชื่อว่าเพิ่นอาจจะบ่ยอม เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเหมือนกับดูหมิ่นเกินไปนะพี่น้องค่ะ ดูหมิ่นเบื้องสูงของคนไทยเนาะ ดูหมิ่นสถาบันและที่สิ่งสำคัญนะคะ ดูหมิ่นเงินที่คนไทยเนี่ย เพิ่นให้ความเคารพนะคะ และก็เป็นสิ่งที่หลายๆ คนต้องการพี่น้องค่ะ ปรารถนา เอาจริงๆนะ คนประเภทนี้นะ แพรวาเชื่อเลยว่าชีวิตไม่มีวันเจริญนะ ไม่ได้แช่งเขานะ แต่ขอพูดในความรู้สึกของแพรวานะว่า คนที่เราแบบ ได้เงินมาแล้ว เหยียบเงินหรือว่าเอาของต่ำๆเนาะ จริงอยู่ว่าเท้ามันเป็นของที่ต่ำนะทุกคน แต่ว่ามันก็นำพาเราไป สู่ความสำเร็จได้ในหลายๆด้านนะทุกคน พาเราเดินไปในทางที่ดีได้ พาเราเดินไปในทางที่เลวได้เนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเราจะไม่ควรจะเอาเท้าไปเหยียบ กับสิ่งที่ เป็น บุญคุณต่อเรา เพราะว่าคนเรานะจะมีอะไรมากไปกว่าปัจจัยสี่นะทุกคนเนาะ ก็ยังรู้กันอยู่อะ แต่นี่สิ่งที่เขาทำอะ แพรวาว่านะ ถึงเขาจะสำนึกว่ามาขอโทษ แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วอะ คุณเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมาก เชื่อเลยว่าไม่มีวันเจริญแน่นอน ไม่มีทางเจริญเลยนะ คือสมมติว่าตัวแพรวาเองนะ ไม่รู้นะ เราอะแทบจะกราบเงินเนาะ เรารู้อยู่แล้วทุกคน เราแทบจะกราบเงินเลย อย่างเช่นที่เราได้เงินมา โอ้ย เราก็รู้สึกแบบดีใจ เราแบบ อื้อหือ ดีใจมากเลย มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราทำไปด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา แล้วเราก็เห็นคุณค่าไง ของเรี่ยวแรงของเรา เราก็เลยแบบ โอ้โห รู้สึกดีใจ เราก็กราบ เราก็แบบรู้สึกแบบพนมมืออย่างนี้ ขอบคุณนะที่มาอยู่กับเรา เราก็จะพยายามใช้ให้มันมีประโยชน์ที่สุด ทุกคนเชื่อไหมคะ คือแบบเนี้ยเราเห็นคุณค่าของเงิน เห็นคุณค่าของเหงื่อ แรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทไปอะ แพรวาเชื่อนะว่า แล้วเงินจะอยู่กับเราได้นานมาก อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนนะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนแพรวาหรือเปล่า ก็คือเหมือนกับว่าอยู่กับเราได้นานคือยังไง ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ฟุ่มเฟือยแล้วมันก็จะไม่หมดนะ คือมันจะทำให้เรามีสติในการใช้เงินมากขึ้น ถึงเราจะใช้ไปเราก็จะได้มา เพราะว่าเรารู้จักคุณค่าของเงินนั่นเอง พูดง่ายๆ คือเรารู้จักคุณค่าของเงินพี่น้องคะ และเงินก็จะเห็นคุณค่าในตัวเรา เขาก็จะอยู่กับเรานานๆ หรือว่าเขาก็จะไม่มีวันที่จะให้เราขากเขินจนว่าเราไม่มี นะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือฝากไว้ให้คิดนะ ถึงจะเงินกีบเงินอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่ามันเฟ้อขนาดไหนก็แล้วแต่ เราก็ไม่ควรจะไปดูถูกเงินนั้นๆ ทุกอย่างมีคุณค่าหมดนะคะ พี่น้องคะ โดยเฉพาะใช้เท้าเนี่ยคือ เห็นและยอมบ่ได้พี่น้องคะ เห็นและสะเทือนใจจริงๆ นะคะ ก็ขอให้เพิ่นได้รับผลกรรมของเพิ่นเองก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็บ่ขอยุ่งเกี่ยวนะคะ แต่ในมุมมองของแพรวาพี่น้องคะ จั่งใดก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงนะคะ และก็ทำหลายๆ คนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแต่งตัวมาขอทาน แต่งตัวมาโน่นนี่นั่น และล่าสุดก็คือออกมา โอ้โห สารพัดสารเพจริงๆ ไม่อยากจะพูดเลยถึงชาวกัมพูชา ชาวเขมรเนี่ย คือพูดแล้วมันเดือดจริงๆ นะ จากเหตุการณ์ที่แพรวาเคยไปด่านชายแดนไทยกับเขมรนะทุกคน พี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ละจ้ะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สบายดีค่ะ